สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพญเดงัวงามช่องเดชาอีสานพาเลาะครับมื้อนี้เกิดมีอุบัติเหตุขึ้นครับรถปิกอัพพลิกคว่ำตกคันนา
เชียงแรงแงงเลยครับพี่เนี่ย
มาเอาใจซอยกันครับว่าสิขึ้นได้บ่
เอาพี่น้องช่วงนี้ก็โอ้ยค่ำมืดเปิดตาแล้วครับพี่น้อง
กู้ชีพกู้ภัยมาแล้ว
รถก็ ค่ำแล้วก็รถท่านได้ขึ้นนะครับพี่น้องรถไถมาสองคันแล้วหาวิธีการเอาขึ้นท่านได้ครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันก่อน ที่ขึ้นได้บ่ จนจะค่ำแล้วครับนี่6 โมงก่อนแล้วมืดเริ่มจะมืดแล้วจะเอาขึ้นได้บ่บัดนี้ ก็ รถเพิ่นถอยลงงานหน้าครับบัดนี้เพิ่นถอยลงมาบัดนี้เพิ่นว่าจะไปเถียงนาบัดนี้มันก็เลยตก กันคันแท้ครับ
ดึงนี่แม่นี่แม่ดึงนี่แม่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 
นี่ก็ แดดล่มล้มตกค่ำใกล้ค่ำแล้วครับพี่น้อง กำลังร่วมมือร่วมใจกันครับเอาใจซอยน้ำกันครับพี่น้องว่าจะเอาขึ้นได้วะ นั่นน่ะ ทีแรกเพิ่นก็ถอยมาครับถอยมาถอยไปบัดนี้มันเลยตกคันแท้ครับ มันก็ทางก็กว้างอยู่แต่ว่ามันนั่นลงบ่เทียง เอาร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้อง เลขทะเบียน891ครับใครสนใจก็เอาไปซื้อหวยได้ครับก็มื้อนี้วันที่3ใช่แล้วนะ วันที่30แล้วมื้อนี้วันที่30มิถุนาแล้ว
แล้วบ่ขึ้นจัดแล้วบ่ขึ้นก็ต้องเฮ็ดดอกอ่ะ
เลขทะเบียนกับ891พี่น้อง มาร่วมมือร่วมใจกัน รุ่นน้ำกัน เดี๋ยวขึ้นยังได้หรอลุงเดียวมาเนี่ย
รู้กันนะเบิ่งก่อนเบิ่งทุกคนครับ
มารู้กัน ใส่รถไถดึงครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็กำลังปรึกษาหารือกันครับว่าสิเอาขึ้นแบบใด วิธีการใดครับจังสิเอาขึ้นได้กำลังปรึกษากันครับ
นะเขาไปหลังหลังตาม
บ่ไปอยู่ดอกย่าน
เอาครับพี่น้อง
โดกันยังแฮง
กำลังสิเอาขึ้นครับพี่น้องกำลังสิร่วมมือร่วมใจ นี่นะครับลักษณะของรถเอียง ตกลงงานหน้านี่สองล้อแล้วครับอีกสองล้อยังอยู่ อันคันหน้าอยู่ เอากำลังแรงใจซอยกันครับว่าจะขึ้นได้บ่
บ่ไปอยู่ดอกย่าน
เอาครับพี่น้อง
โดกันยังแฮง
กำลังสิเอาขึ้นครับพี่น้องกำลังสิร่วมมือร่วมใจเราขึ้นกำลังวิเคราะห์สถานการณ์ เดี๋ยวขึ้นได้บ่ เดี๋ยวรถไถดึงครับพี่น้อง
นี่หลอกกูได้หรอก
เอามาลุ้นน้ำกัน
บอกว่าเอาหน้าที่มาบอกว่าจัง
เดี๋ยวก่อนคุณทำไม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เฮ้ย
ไม่ต้องขึ้น
หน้าแล้วเนี่ยหน้าคว่ำเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไป โอ้ยหน้ามันคว่ำมาเนี่ย เดี๋ยวมันต้องดึงหน้าดึงหลังมันคว่ำมาเนี่ย โอ้ยท่าน คว่ำมาเนี่ยคว่ำมาเนี่ย
แม่นบ่ แม่นบ่
ไปเลย
ไม่ได้ ต้องเดินหน้าอย่างเดียว ไม่คว่ำ เดินหน้าไม่คว่ำนะ ขึ้นไปเลย ถ้าเดินหน้าพี่ก็เหยียบไปขึ้นไปเลย เหมือนตอนมาเนี่ย ใช่ไหม ถ้าที่คว่ำแล้วเนี่ย เรียบร้อยเลย ลงมาเลย
โอ้ย อะไรนี่หันหลังว่าเจ้า
มันคว่ำแล้วเนี่ย
เจ้าอะไรนะบอกเลยเนี่ย รถ ถ้าจะไปไหน
ไม่ได้ คว่ำเดียว
เอา เอา เอา
คว่ำเดียว ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ พ่อ บ่ได้หรอก บ่ได้ บ่ได้ พี่จะมันสิลงแล้วโดนเนี่ยรถน่ะ
ช่วงนี้ก็ผ่านเหตุการณ์มา 3-4 ชั่วโมงแล้วครับ รถก็ตกคันนาก็ประมาณ 4 โมงแลง เดี๋ยวนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วครับ ช่วงนี้ก็กำลังดึงขึ้นมาแน่อยู่ครับ ทุ่มกว่าๆ แล้วก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ กำลังลากขึ้นเรื่อยๆ ครับ ค่อยๆ ลากขึ้นลากขึ้นอยู่
ล้อจะไม่ขวางล้อ ขวางกระจกลง
ปลอดภัยทั้งรถทั้งคนแหละครับ บ่มีคนเป็นหยัง
เอา
ช่วงนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว ติดตามตอนต่อไป ขึ้นบ่ คิดว่าอีกบ่โดนก็จะได้ขึ้นแล้วครับนี่ รถไถกำลังสิลากอยู่ สรุปเหตุการณ์ครับ ก็รถก็ลากขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับประมาณเกือบ 2 ทุ่มครับพี่น้อง เหตุการณ์นี่ก็ปลอดภัยทั้งรถทั้งคน ขึ้นได้อย่างสบาย แต่ว่าก็ใช้เวลาโดนอยู่ครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เดียนำแน่ เป็นกำลังแรงใจก็หาเรื่องเล่าวดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับ สวัสดีครับ